สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง YourTechForYou อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าในโทรศัพท์ของมือถือ Android นะครับ ส่วนวิธีทำก็จะทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YourTechForYou เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปหาคำว่าการตั้งค่าของเครื่องครับ ไปที่การตั้งค่าได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้ไปดูคำว่าเสียงและการสั่นครับ แตะเข้าไปหนึ่งทีครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้มองไปหาคำว่าเสียงเรียกเข้าครับ แตะไปหนึ่งทีครับ ในหน้านี้มันจะให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็น2ซิม เราก็จะสามารถตั้งเสียงเรียกเข้าซิมที่1เป็นอีกเสียงหนึ่งซิมที่2เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ อันนี้เราสามารถมาระบุตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างซิม1ผมจะใช้เสียงเรียกเข้าใหม่ เข้ามาแล้วนะฮะ ก็ทำการเลือกได้เลยครับว่าเราจะใช้เสียงเรียกเข้าตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ลองเลือกแบบที่ถูกใจครับ อย่างผมจะเอาตัวนี้ใช่ไหมครับ หลังจากแตะเสร็จเนี่ย มันก็จะทำการ select ให้เรานะฮะ หลังจากนั้นก็ให้ back กลับหนึ่งทีครับ มันก็จะทำการบันทึกโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนซิม2เราก็สามารถเข้าไประบุได้เช่นกันครับ เลือกได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเอาเสียงแบบนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ back กลับได้เลยครับ มันก็จะทำการ save auto ให้เราเลยนะครับ เท่านี้ครับในการตั้งเสียงเรียกเข้าในโทรศัพท์แบบ Android ง่ายมากๆครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ หากท่านไหนทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามให้ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YourTechForYou เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ